สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงนี้อาหารอาหารของเลเซอร์ อาหารของเลเซอร์เห็นมานะก็ตกใจเลยนี่ ผัดผักบุ้งปลาอันนี้ผัดผักบุ้งแท้เลยนี่ ผัดผักบุ้งอย่างเดียวเลยเด้อมื้อนี้อาหารข้าวเที่ยงเนาะ ผักบุ้งอย่างเดียวเลย แล้วก็กับข้าว แล้วก็มีอัน ไก่ย่างบ่นี่
อืม
มีไก่ย่างไม้หนึ่งมื้อนี้เงินเดือนบ่ทันออกเลยเสือบอกว่ากินซำนี้ไปก่อนบ่เลยเสือ
อืม
โอ้เป็นเด้อตาย <laughs> สิเป็นอยู่บ่นี่
กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกิน
โอ้ นี่นั่นอีก โอ้นี่มาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ทางนั้นกินเรียบร้อยแล้วทางนั้นพู้ ทางนั้นกินอันเครื่องในบ่เครื่องในหมู ทางนี้กินอัน กินนางหมูอันนี้นี่กับข้าว กับเดือเสือมัน มือสองคนยายพรมาอยู่เนาะ มาพ่อแม่พี่น้องนี่ กับข้าวเลยเสือ นี่กับข้าว มันนี้กินอัน ผัดบุ้งผัดผักบุ้งไฟแดง นี่ ผัดผักบุ้งไฟแดง แซ่บเชื่อเด้นี่เลยเสือ อืม อืม
มากินได้แม่
อืม อันนี้ไก่นี่ กินมาม่าแล้วผักบุ้ง
เมื่อไหร่จะกระต้มดิ
อืม
หาผักบุ้งไปแหละ
อืม
โอ้โหก็บอกให้ไปนอน โอ้เบิ่งเบิ่งว่า
หลายเลยมากินกล่องนึง
บ่
อันนี้กูเอาอยู่ซอยซอง เอามาบ่หมดซ้ำเอามาบ่ได้
มันเป็นวันอาทิตย์นั้น ถ้ามันบ่เผ็ดนี่บ่แซ่บนะ
กินดูเด้อไก่จ้ะ
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นว่าผัดผักบุ้งเลย
กินดูเด้อไก่จ้ะ
อ่านชื่อบึ้ม
อืมขอโทษ เอ้ยบ่ขอ
อืม มา
เอามาให้ก่อน
กินผัดผักบุ้งไฟแดง อันนี้เขาเรียกว่าผักบุ้งไฟแดง
ให้ไปนอนอยู่กันเลย
กับโครงไก่ โครงละสิบบาทนี่ แม่นบ่ล่ะเชื่อ มื้อนี้บ่มีตำหุ่งนะจักมื้อใดจะพรสิตำเนาะ
นอนมันนุ่งหนังอะไร
แล้วแต่อารมณ์
อืม ผักบุ้งไฟแดง เผ็ดเผ็ดเผ็ดเลยเชียว เผ็ดอย่างเดียว อืม สำหรับคลิปนี้ก็จบไปจำนี้นะพ่อแม่น้องได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ